สวัสดีครับพี่น้องพาพี่พาน้องไปเก็บเบ็ดครับในช่วงเสาร์สวยๆ เพราะว่ามื้อเสาร์ฝนตกฟ้าห้องแห้งครับแม่เพิ่นเลยบ่ได้ให้ลงมาเก็บ ไปครับพี่น้องลุ้นๆนำกันครับผม นี่ครับบ้านผมย่างลงมาสู่สนามหาอยู่หากินนะครับ ไปดุนไปยามมันเนาะพี่น้องเนาะสิหมานหรือบ่หมานครับผมสิได้ติดหมอติด ให้พ่อได้แม่แกงปนกินบ่ครับไปครับพี่น้องลุ้นๆนำกันในตอนเช้านี่ครับไปครับ ไปครับพี่น้องสวัสดีช่วงเช้าๆครับผมสวยๆเนี่ย กูเบ็ดกันครับ ฝนตกค่ำพี่น้องฝ่าห้องแม่เราเลยบ่ให้ออกมา เลยออกมาเก็บสวยๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ บรรยากาศเขาหน้าดำเด้อพี่น้องเด้อ ให้ตรงหน้าเฮาอ้าวเบ็ดคือหมูหมูพี่น้อง ปะโท ปะไหลไงครับพี่น้องพุ่นครับพุ่น ปะโท มันหมานครับผมเก็บเบ็ดก่อนครับ ตั้งกล้องก่อน โอ้ย ปะไหลไง ใส่กอเขามุนเด้อพี่น้อง อืมคุณครับ ตัวเพิ่น ปะไหลไง อู้พันกอเขามุนปุ๋ยขอปลดก่อนครับ ไปเรื่อยครับปลาที่กินเถิมๆอยู่ตั้งหนาเพิ่นพี่น้อง ปลาสวบซื้อๆหรือปลา หยัง อ้าวพี่น้องปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับนี่ โอ้ยปลาดุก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  ไหลอยู่ตัวครับอ้าวคือบาทพี่น้อง คือปัดบาทครับ เป็นจังไรนี่ปลาดุก คือเป็นบาดบาท กินเลิกพร้อมพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องขอปลดก่อนครับผม ปลาดุกหน้า งามอยู่เด้อครับ ใหญ่เติบครับปิงปิงอิ่มพุ่นนะครับ ขอปลดก่อนครับผม กับปลาดุก ไปตัดสายเอาครับไปครับดีเถิมๆอยู่ทั้งหน้านี่หลังหนึ่ง ปลาสวบหรือปลาเป็ด เท่านั้นละครับ เบ็ดหมูหมูพี่น้อง แม่นอยู่บ่นี่ สายตึงๆครับ ดูอยู่บ่คือบ่ตีงเบ็ด เบิ่งเบิ่ง โอ้โหปลาคอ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  คอพี่น้องปลาคออยู่อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ โอ้ นึกว่ามันบ่อยู่เว้ย กินเดือกอีกแล้วพี่น้อง กินเดือกอีกแล้วครับ เหยื่อใส่เดือนเนาะพี่น้องเนาะเบ็ดเบอร์หน่อยน้ำครับ บ่คือเหยื่อปูเฮา กินเดือกครับผมอ่ะครับพี่น้องขอปลดก่อนครับ ทายไปน้ำกูไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเช้านี่ โอ้ บ่ได้มานปานใดดอกพี่น้องช่วงเช้า บ่คือช่วงกลางคืนครับ กลางคืนนี่มัน มีลุ้นตลอดครับพี่น้อง แม่นบ่มานก็พอได้ย่างเลาะออกกำลังเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับได้แต้มอยู่ พอได้ติดหมอติดไหอยู่พี่น้อง ไปครับเก็บเบ็ดนำกันเฮา พอได้แต้มอยู่ครับได้เมื่อให้แม่ขังได้ปนอยู่ อ่าครับเก็บเบ็ดก่อนพี่น้อง เบ็ดไก่สิเบิดนะครับพี่น้อง เก็บมาไก่สิเบิดนะครับเหลืออยู่บ่กี่หลังครับ อืม คือหมูหมู หมูหมู เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง หมูหมูปลาไหลบ่ ปลาไหลบ่เบิ่งเบิ่งปักกล่องก่อน พี่น้องปักกล่องก่อน หมูหมูครับ เบิ่งเบิ่ง โอ้ยดูดพี่น้อง ขั้นยังเปียกอยู่ ดูดครับ มันดูดหรือขาด โอ้ยเบ็ดขาดไปเลยพี่น้อง เบ็ดขาดไปเลย พี่พี่น้องเบ็ดขาดไปเลยครับ เบิ่งเบิ่งสาวเบิ่ง เอาหยัง โอ้ ปลาไหลบ่ อยากเป็นปลาไหลพี่น้อง เบ็ดขาดไปเลยครับอ่าครับบ่เป็นหยังครับขาดลักษณะนี้กับปลาไหลนะน้องพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้องต่อกันเลยพี่น้อง หมุบจุกกูบอีกอะ คือโข่งคักโข่งแน่แต่พี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ปะโถ โข่งคักโข่งแน่โพดครับเบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เอาเบิ่งครับพี่น้องสิมีโตหรือบ่ ปลาไหลบ่ เบิ่ง ปลาไหลได้หยัง ทำซ้ายเบ็ดไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเราพี่น้องปักกล่องก่อนครับ ปลาแช่น้ำก็เสียปลาตาย ปลาไหลบ่ลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหลุดอ่ะพี่น้อง หลุดนะครับพี่น้อง ปลาไหลนะครับ หลุดนะครับ เบ็ดจมกงคงโหนง ไปครับพี่น้อง ดูดครับดูด เบ็ดสิเบ็ดอะพี่น้อง ห่วยอ้าวพี่น้องถึกอยู่ครับปลาดุกครับนี่ ปลาดุกตาย แต่หักตายครับผม ถึกอยู่ครับ อ่ะครับพี่น้องขอปลดก่อนครับผม ถือกอยู่ตะกะตายเนาะพี่น้องเนาะ มีกินอยู่บ่กันบ่มีกินกับปิงได้อยู่พี่น้องปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่เป็นปลาเนื้อดีอยู่ได้พี่น้องบ่เน่าไว้คืออันปลาคอปลาหมอครับอ่ะครับพี่น้องขอปลดก่อนครับ ครับพี่น้องเก็บเบ็ดแล้วล่ะครับ แต้มเฮาพอได้อยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องมึงที่ล่ะครับ ปลาไหลหนึ่ง ปลาเข็งนี่ประมาณสามตัวครับ ตอน ผมปลดปลาเข็งหรือปลาหมอนี่ผมบ่ได้ทายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อัน เป็นปลา บ่เป็นปลานับแต้มเนาะพี่น้องเนาะ นับปลาไหลหนึ่ง ปลาคอ ปลาคอสองพี่น้อง ปลาดุกสองนี่แหละครับแต้มเฮาแต้มเสานี่เนาะพี่น้องเนาะ ปลาดุกของตายตัวนึงตายที่ใหม่ๆอยู่ดอกครับ พอกินเลิกเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม พอได้มีอันของกินเนาะพี่น้องเพราะบ่เพราะบ่อันได้ซื้อเขาปานใด นี่ล่ะพี่น้องหาอยู่หากินครับผม หาอยู่หากินผมก็สิเก็บเบ็ดทำความสะอาดเบ็ดเดี๋ยวเอาขึ้นไปตากซะก่อน การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ หมาแหน่บ่หมาแหน่ก็ปนกันไปครับพี่น้องก็อย่าว่ากัน เพราะเฮาก็ ใส่วิถีชีวิตของ คนพื้นบ้านคนอีสาน หาอยู่หากินแบบนี้มาตั้งแต่อัน พ่อแต่แม่เพิ่นน่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างรุ่นต่อรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันพ่อแม่เพิ่นหาบ่ได้ดาเฮาเป็นลูกเป็นเต้าเฮาก็หาสืบสานต่อพี่น้องครับ สู้ชีวิตไปครับว่างก็หาอยู่หากินครับมีการมีงานเนาะกับเหตุการณ์เฮ็ดงานเนาะพี่น้อง อ่ะครับมื้อนี้อันรีวิวชีวิตติดดินก็ เฮ็ดภารกิจสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนก็ได้แหน่อยู่เด้พี่น้อง ได้แม่หมานบักหลายครับสิปิ้งกินกับตำบักถั่วข้าวเช้าแม่ผมลงมาแล้วครับเพิ่นมาแต่ ไปอันอยู่เป็นหมู่เอื้อยก็ผมเป็นครูอยู่อันอำเภอน้ำยืนครับผมไปสอนอยู่พุ่น เพิ่นก็ ไปเป็นหมู่เอื้อยไปนอนอันนำเพิ่นนะครับ เพราะว่ามีหลานน้อย ผมก็อยู่นี่กับน้องชายครับ แม่ก็มานอนนำผมแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ วันจันทร์เพิ่นก็กลับไปหาเอื้อย ก็หาปูหาปลาที่ครับ ติดหม้อติดไหไปให้แม่ให้เอื้อยกินให้น้องกินครับผม ก็สิไปเฮ็ดงานนำคลิปผมเป็นคลิปสดทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ก็ อยากเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งเวลาเฮาเฒ่าแก่โตลงครับ บ่มีเวียกเฮ็ดครับผมนี่ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆนี่ล่ะครึมๆฝนก็สิมาอีกแล้วครับเช้าๆสิสวยแหน่อยู่หรอกครับ สองโมงแล้วพี่น้อง ว่ายามสวยแหน่ก็เลยตายเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็อย่าไปปิ้งไปกิน ตัวเป็นก็ขังใบป่นมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะฝาก ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตาม อันทุกยอดซับยอดวิวครับผมทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณกำลังใจหลายครับ เยี่ยมยามถามข่าวเช่นเคยครับผมเดี๋ยวก็แวะเวียน หมุนเวียนกันไปเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาก็ ถิ่มจดหมายไว้เท่านั้นนะครับเป็นเรื่องปกติเฮาเข้าใจกันครับผมพี่น้องสายอยู่ครับสำหรับเสาร์นี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนาะครับเนาะออกไปเดินทางเหตุการณ์เหตุงานขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับผมไปครับเอาปลาขึ้นมาให้แม่ปิ้งก่อนครับเพื่อเพื่อนกินกับป่น หาครับมันมานครับถือว่าได้โตครับผมไปครับ